ครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ CKissZ Play กับคอนเทนต์ demo นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม John Carpenter Toxic Commando นะครับ เป็นเกม demo ที่เพิ่งออกมาเลยวันนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ First Impression ของผมนะครับ มาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไง เครื่องของผมจะเล่นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้เกม demo ปล่อยให้เล่นฟรีนะครับ ทางอ่า Steam นะ สามารถโหลดเข้ามาเล่นได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นเกมแนว Co-op พี วี อี เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนี่หมายถึงว่าเกมแนวเนี้ยมีเยอะแล้วนะครับในตลาด มาดูกันว่าเกมนี้จะมีอะไรมากกว่าคนอื่นบ้างนะครับ The Drop นะครับ เป็น Act หนึ่งนะ อ่า ผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากนะครับ แต่ว่าถ้าแปลแปลไหนได้ก็จะแปลนะครับ
I gotta know what's in it.
Number one rule of being a toxic commando.
กฎข้อที่หนึ่ง
Here we go.
การที่เราเป็น Toxic Commando
Will you drop the toxic commando shit already? Jesus.
You mean the brand?
อันนี้ <laughs> ตัวละครตัวเนี้ย เหมือนเหมือน
Somebody offers me two hundred fifty large to steal a case and drop it off.
Faith ใน เอ่อ
I don't ask what's in it.
Mirror's Edge เลย ครับ อุ้ยดนตรีประกอบเกมนี้ทำได้นะ
He give you a fob or something?
เกมนี้จะวางขายวันที่ สิบสอง มีนาคมนะครับ ใครที่สนใจจะซื้อเกมนี้มาเล่นก็ลองโหลด demo มาก่อนได้นะครับผม โอเค ผมว่าผมข้ามเลยดีกว่า เพราะว่าผมก็แปลเกม ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
What the hell was that?
จากที่ผมเข้าไปดู setting เมื่อกี้นะครับ Field of View ไม่มีให้ปรับนะ โอเค มาถึงตรงนี้แล้ว มาทางนี้ครับ ไปครับ พี่
Shit! Holy shit!
โอ้
Time out! I need to reload!
การเพลย์ใช้ได้ฮะ ไป
We all saw those things, right? Not just me.
ครับผม
That was like a squad of... What were those things?
เอ่อ
Were they gonna kill us? Eat us?
มีปืนพก
Figure it out later.
นะฮะเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะ
Right now, we have to get out of here.
ครับผม
We don't get that car fixed, we're not getting out of here.
Pick up Pick vehicle
Bet I could use these spare parts on the car.
ซ่อมรถนะฮะ อ่า เรียบร้อยฮะ
Hey, we need gas. Grab one of those cans.
Find the gas refill the vehicle นะครับ พิกให้ตามหาเอ่อแก๊สมาเติม ไป ทางนู้น มาทางนี้ อ่า มา
We still need to get gas.
ครับผม โอเค เติมครับ บอทโอ้ย โอเคฮะ อี refill บอทไม่ได้ช่วยทำอะไรเลยนะครับเนี่ย
All right, in the car and lock the doors.
ไปครับ เขาให้ขับรถแล้ว เฮ้ย ผมพี่มา เขาให้ขับรถนะครับ ขับรถเลย ไป มาเพื่อน
Hands on the turret!
อ่า บอดขึ้นแบบ auto นะครับ ไปครับ
This way's blocked.
คลิกขวา
Good easy.
ยิง ไป ยิงฮะ แล้วก็ดึง
Look how easy that was.
อ่าเรียบร้อย ไปครับ อ่า
Group discount.
This is beyond fucked up.
โอ้โห อันนี้ใช่ทีมสร้างเดียวกัน
Vault.
กับ World War Z ป่ะน่ะ
What have you gotten us into?
The dude talked like a nerd.
โอ้โห
I thought it was nerd shit.
ไปครับ
They're holding on.
อ๋อ โอ้โห
That's how they do it.
ผมว่าถ้าเรากดลงรถตอนนี้เราจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหเพลงโคตรมันอะ หลายติด โอ้โห เพลงโคตรมันอะ
Looks like a receiving more explosives.
Weapon case ลงครับ
I'll take anything that we can defend ourselves with.
อ่า อันนี้อะไรเอ่ย Weapon case
Found a weapons crate.
อ๋อ อันนี้ดูเหมือน ว่าจะ
This the thing?
เป็นอันซ่อมรถปะเนี่ย โอเค อันนี้ refill ammo โอเคฮะ เดี๋ยวอันนี้มีอะไรให้เราเก็บ medical gear อันนี้รีรีกระสุน อ่า
I'm keeping this one.
Grenade launcher อ๋อ ตรงนี้มีให้เราทำอะไรได้ด้วยฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เกมดูหนืดๆนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ คลิกขวายิงตรงนี้ แล้วก็ดึงฮะ บูม โอเค แล้วก็ลงรถไปดูอีกรอบนึง อ๋อ เติมน้ำมัน ดูเหมือนว่า gameplay หลักของเราจะต้องเอ่อจับไปกับรถด้วยนะครับ เนี่ยเติม ตอนนี้เราเติมของทุกอย่างเต็มแล้วนะครับ อ๋อ
I'll find a use for this.
gameplay หลักเหมือนว่าจะต้องซ่อมรถไปด้วย ขี่รถไปด้วยนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น โอเค มาเพื่อนขึ้นรถ
Let's use the winch on it. We'll never make it up. Use the winch.
I knew we needed winch someday.
อ๋อ โอเคฮะ นี่ โอเค มันก็จะเร็วขึ้นหน่อยนะ ยิง ยิงฮะ
Look how easy that was. That's gotta be the elevator.
I'll take that win.
ไป อ่า
This equipment could provide us with some defense.
ลงแล้วก่อนครับ มา prepare the defense อ่า อันนี้แบบไม่มีกล้อง อันนี้แบบมีกล้องผมเอาแบบมีกล้องดีกว่า เดี๋ยวนะฮะ เขาบอก prepare defense อีกแล้วเหรอ โอ้ sniper ไม่เอาฮะ อันนี้ดีกว่า อันนี้ Repair Turret อ่า spare part ที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับ นี่อะไรเอ่ย
You have to use a computer to call the elevator?
มาครับ use computer ว้าตอนนี้เราเรียกลิฟต์ละ survive
Fill back up.
ผมว่าคนสร้างน่าจะเดียวกันกับเอ่อ World War Z แน่ๆเลย อันนี้ผมเล่นโดยไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะเนี่ย Grenade launcher
Like holy!
โอ้
Keep alert.
reload เยอะ อ่ะ
Come on, where's the elevator?
เฮ้ยระเบิด ระเบิดโอ้ยโอ้ยหมดแล้ว
Skill beats numbers.
Oh, the elevator's got that gunk all over. Wonder if we could use the car's E M P. Gotta flip the switch if you want to move.
ไปเปิดลิฟต์มาไปชั้นบนสุดนะครับ
Before something tries to kill us again, can I just ask, what the fuck?
I'm just glad that bullets and electricity hurt them.
อะไรอยู่ดี what the fuck
Car.
โอ๊ย
Nice work on the car, Walter. You're never picking the jobs again.
โอ๊ย กดผิด
That's fair.
เอาใหม่ใหม่อ่า
Job.
เรียบร้อย
This.
เป็น คิว ที อี ซ่อมนะครับ <laughs> ติด
Pop those red blobs!
ชุดอย่างเงี้ย
Reloading! Watch my back!
มาเหมือนเป็นเอ่อตอนนี้เหมือน แบบว่าให้
Come on, let's get this thing moving again.
ไปตามเนื้อเรื่องนะครับ ยังไม่ยังไม่เชิงแบบว่าให้เล่นแบบเหมือนเกมซอมบี้ทั่วไปที่แบบมี objective ผ่านด่านอะไรเงี้ยแต่นี่ก็แบบเล่นตามเนื้อเรื่องนะ ไปเรื่อยๆ
How does no one know about this place?
Cover up, sir.
ผมเห็นตั้งแต่ในตัวอย่างแล้วครับว่ามันจะมีรถให้เราขับ แต่ก็ไม่คิดว่า จะเป็น gameplay หลักหรือเปล่า ลิฟต์ยังไม่เปิด เดี๋ยวเราลงก่อน Fire Control Room โอ้ มี map ด้วย โอเค อ่า มาทางนี้ครับ จ้ายิงประตูทิ้งแล้วมีตาต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปครับ อ๋อ shotgun โอเค
Time out! I need to reload!
ผมคิดว่าน่า น่าจะช่วยได้นะ shotgun โอเคครับเปิดลิฟต์
Lockdown lifted. Garage gate now accessible.
Enter the garage โอ้ยเอาอันนี้อันนี้น่ายิงทีละนัดนะผมว่า ดู เอ๊ ผมว่า gameplay มันคล้ายๆ Back four Blood อะ โอ้ย บอท ว่าแอนิเมชันมันเหมือนกับ Back four Blood เลยครับ
Sure.
โอ้ ไปขึ้นรถกัน
I got the spray and pray.
ไปครับ
Kiss my ass!
โอ้ลงก่อน
Bad news. A lot of sludge between us and the door.
ว้าวว้าวเกเนต
Jerry rig one? Party! New gun mystery box.
Gonna put this to work.
ไปทุกคน ต้องลงแล้วนะ ผมเล่นแบบงงๆเลยไม่รู้จะให้ทำอะไรบ้าง มา
Someone was using breakers and generators. We could restart them all.
Start generator
You gonna fix this generator or what? I'll
ครับ repair
My bad.
เฮ้ยทำไงวะ โอเคนะ
Nothing?
โอเคกดมั่วๆนะฮะ
Now that's what I'm talking about. Bullets are doing jack shit.
Look what it's doing to that sludge mass.
ว้าว ชุด
Gloves are out. Hit 'em.
ผมว่าเกม demo มันไม่น่าจะยากเกินไม่น่าจะยากอ่ะ
Clean this up. Clear out.
ว้าวสลัสเมธ
More fun than this gun.
ระเบิด
And the crowd goes wild.
รถ อ้า เฮ้ย
It's me.
ระเบิด ผมว่าถ้าเกมเต็มมาปรับแอนิเมชันของ shotgun นิดหน่อยนะ ดีดเกิน อันนี้ก็แล้วแต่คนเล่นนะครับ เรียบร้อย
Nobody else likes this part?
โอ้โอ้ดูเหมือนจะไม่ใช่เอ่อ what ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่ซอมบี้ธรรมดานะครับ เหมือนจะเป็นเอเลี่ยนด้วยแหละ โอ้น่าสนใจนะครับเกม Skip ศูนย์ทับหนึ่งนี่แสดงว่าเล่น co-op ได้นะครับใน demo โอเคนะครับ นี่ทั้งหมดก็คือ intro ของเกม Toxic Commando นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นใน part ที่สองนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ